สวัสดีครับพี่น้องครับนี่คือเสียงจากศิษยาภิบาลนะครับ พี่น้องครับเราอยู่ใน คิว แอนด์ เอ Question and Answer ปุจฉาวิสัชนาของ Westminster หรือหลักข้อเชื่อ Westminster นะครับ เราอยู่ในคำถามที่ สี่สิบเอ็ด เรื่องของกฎศีลธรรมของพระเจ้า ถูกสรุปให้เข้าใจผ่านอะไรคำตอบก็คือกฎศีลธรรมของพระเจ้านั้นถูกสรุปให้เข้าใจผ่านทางบัญญัติสิบประการที่เมื่อวานนี้เราได้คุยกันและพูดกันตลอดจนได้อ่านด้วยครับ และในวันนี้นะครับ รวมหัวข้อที่ สี่สิบเอ็ด สี่สิบสอง ครับ ก็กล่าวถึงบทสรุป หัวข้อที่ สี่สิบสอง นั้น คำถามก็คือบทสรุปของบัญญัติสิบประการนั้นคืออะไร คำตอบครับ บทสรุปของบัญญัติสิบประการนั้น คือพระมหาบัญญัติของพระเยซู สองประการครับรักพระเจ้า และรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ก่อนอื่นนะครับอยากจะให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะร้องเพลงสรรเสริญพระเจ้าด้วยกันก่อนครับ
ถ้าเราเดินตามพระเจ้า พระเยซูทรงนำเรา และประทานรัศมีให้อิ่มหนำ เมื่อเราทำตามพระทัย พระองค์สถิตในใจ ของทุกคนที่ยอมเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นที่ทำ พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ไม่มีทุกข์เกิดขึ้นได้ ไม่มีมืดในจิตใจ เพราะอำนาจของพระคริสต์ขับไล่ไป ไม่ต้องกลัวหรือสงสัย ไม่มีโศกเศร้าร้องไห้ มาแผ่วพานเมื่อเราเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ถ้าเรามีความลำบาก หรือถ้ามีความทุกข์ยาก พระเยซูทรงช่วยให้พ้นมารร้าย หากมีความทุกข์เหลือหลาย ไม่ต้องยากซ้ำช้ำใจ เราช่วยผู้ที่เชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ความสัมพันธ์อันชื่นใจ จะนำไกลพระบาทไทย เราจะเดินอยู่เคียงข้างพระผู้ไทย ให้ไปไหนเต็มใจไป ยินดีทำตามพระทัย ไม่ต้องกลัวแต่จงเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุข แก่ผู้เชื่อและฟังคำ
พี่น้องครับพระมหาบัญญัติของพระเยซูมีสองประการนะครับ รักพระเจ้าด้วยสิ้นสุดสิทธิจิตสุดใจสุดกำลังสุดความคิดและรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเองนะครับพระวจนะของพระเจ้าในเช้าวันนี้ปรากฏอยู่ในพระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสอง พระธรรมมัทธิวบทที่ยี่สิบสองข้อสามสิบเจ็ดถึงสี่สิบครับโปรดฟังพระวจนะของพระเจ้า พระเยซูทรงตอบว่า จงรักองค์พระผู้เป็นเจ้า ผู้เป็นพระเจ้าของเจ้า ด้วยสุดจิตสุดใจของเจ้าและด้วยสิ้นสุดความคิดของเจ้า นี่แหละเป็นพระบัญญัติข้อต้นและข้อใหญ่ ข้อที่สองก็เหมือนกัน คือจงรักเพื่อนบ้านเหมือนรักตนเอง ธรรมบัญญัติและคำพยากรณ์ทั้งสิ้นก็ขึ้นอยู่กับพระบัญญัติสองข้อนี้ พี่น้องครับเราได้ผ่านบทเรียนช่วงแรกไปแล้วนะครับว่าความเชื่อในพระเจ้านั้นเป็นอย่างไร ตอนนี้เราเข้าสู่ช่วงที่สองของคาเทคิซึมหรือหลักข้อเชื่อเวสต์มินสเตอร์นี่นะครับก็คือว่า เรากำลังเรียนรู้เกี่ยวกับหน้าที่หน้าที่ที่พระเจ้าทรงต้องการให้มนุษย์กระทำคืออะไร พี่น้องตอบได้ไหมครับหน้าที่ที่พระเจ้าทรงต้องการให้มนุษย์กระทำนั้นคืออะไร สิ่งที่เราต้องจดจำไว้ดีและโปรดจำไว้นะครับว่า ความเชื่อและการเชื่อฟังกระทำตามนั้นแยกออกจากกันไม่ได้นะครับความเชื่อในที่นี้หมายถึงความเชื่อศรัทธาหรือ faith ที่เกี่ยวข้องกับความรู้ นะครับและเข้าไปในใจ นะครับนั่นคือ faith ครับ faith คือความรู้ความเชื่อความศรัทธารวมกันนะครับ และนำไปถึงการเชื่อฟังทำตาม ซึ่งใช้ใช้ภาษาอังกฤษว่า obedience นะครับก็คือการเชื่อฟังนั่นเองแยกออกจากกันไม่ได้พี่น้องครับ ไม่มีความเชื่อแท้ใดๆที่ปราศจากการเชื่อฟังครับ โปรดฟังอีกครั้งนะครับ และโปรดจำไว้ให้ดีนะครับ ไม่มีความเชื่อแท้ใดๆที่ปราศจากการกับการเชื่อฟัง ปราศจากการกระทำนะ ไม่มีความเชื่อแท้ใดๆที่ปราศจากการเชื่อฟังกระทำตาม การไม่เชื่อฟังนั้น จริงๆก็คือไม่มีความเชื่อ การไม่เชื่อฟังจริงๆก็คือความเชื่อเขาไม่แท้ เมื่อปราศจากความเชื่อ จะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าก็ไม่ได้เลย เช่นเดียวกันครับความเชื่อที่ไม่มีการกระทำนั้นก็ เป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้ และความเชื่อที่ปราศจากการกระทำ ก็เป็นความเชื่อที่ตายแล้ว ความหมายคำว่าตายแล้วคือความเชื่อที่ไม่สมบูรณ์ความเชื่อที่ในที่สุดไม่มีผล พระคำสองข้อต่อไปนี้นะครับ จะเป็นพระธรรมที่ผมอยากจะอัญเชิญมาเพื่อที่พี่น้องจะได้มั่นใจว่าความเชื่อจะต้องบวกการกระทำครับ ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้นต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็น ผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ พระคำอีกตอนหนึ่งครับพระธรรมยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสอง ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสอง ท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วว่าความเชื่อมีกำลังร่วมกับการประพฤติตามของท่าน และความเชื่อนั้นจะบริบูรณ์ด้วยการประพฤติ โปรดฟังทั้งสองข้ออีกครั้งนะครับ ฮีบรูบทที่สิบเอ็ดข้อที่หก พี่น้องครับ ผมอยากให้พี่น้องตั้งใจนะครับที่จะฟังและพวกเราก็จะได้ประโยชน์จากพระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้ เกิดความมั่นใจครับ แต่ถ้าไม่มีความเชื่อแล้วจะเป็นที่พอพระทัยของพระเจ้าไม่ได้เลย เพราะว่าผู้ที่จะมาเฝ้าพระเจ้าได้นั้น ต้องเชื่อว่าพระองค์ทรงดำรงพระชนอยู่ และพระองค์ทรงเป็นผู้ประทานบำเหน็จให้แก่ทุกคนที่แสวงหาพระองค์ ยากอบบทที่สองข้อยี่สิบสอง ท่านทั้งหลายก็เห็นแล้วว่า ความเชื่อมีกำลังร่วมกับการประพฤติตามของท่าน และความเชื่อนั้นจะบริบูรณ์ ด้วยการประพฤติ พี่น้องครับพระประสงค์ของพระเจ้าที่ทรงสำแดงแก่เรา ให้เรารู้ว่ามนุษย์นั้นมีหน้าที่ที่จะเชื่อฟังและกระทำตามพระประสงค์ของพระเจ้า ผมได้เรียนพี่น้องไปแล้วนะครับว่าความเชื่อมีสี่แบบ ความเชื่อแบบแรกก็คือความเชื่อแบบเฉยๆความเชื่อแบบเฉยๆก็หมายถึงความเชื่อที่เชื่อว่ามีพระเจ้า แต่ไม่มีความสัมพันธ์กับพระเจ้าไม่มีการนมัสการพระเจ้าเชื่อว่ามีพระเจ้าเฉยๆครับ เรื่องนี้เป็นเรื่องปกติเพราะว่าผีมารซาตานวิญญาณชั่วก็เชื่อว่ามีพระเจ้าเหมือนกัน นะครับเป็นความเชื่อแบบที่ไปไม่ถึงความรอด ความเชื่อแบบที่สองครับ ก็คือความเชื่อศรัทธา นะครับซึ่งความเชื่อศรัทธานี้ ก็เป็นความเชื่อที่ทำให้ถึงความรอด นะครับความเชื่อที่ทำให้ถึงความรอดคือความเชื่อศรัทธา พระคัมภีร์ได้พูดว่าถ้าคุณถ้าเรานะครับเชื่อ นะครับ รับด้วยปากและเชื่อด้วยใจ นะครับรับด้วยปากและเชื่อด้วยใจเราก็จะรอด อันนี้เป็นความเชื่อประเภทที่สอง ความเชื่อประเภทที่สามก็คือความเชื่อไว้วางใจ ซึ่งเป็นความเชื่อที่เติบโตจากความเชื่อแบบที่สองเป็นแบบที่สามความเชื่อไว้วางใจเมื่อยิ่งรู้จักพระเยซู ก็ยิ่งรู้ว่าพระองค์เป็นใคร และเมื่อรู้ว่าพระองค์เป็นใคร พระองค์เป็นผู้ที่เราไว้วางใจได้ ความเชื่อศรัทธาก็จะพัฒนาไปเป็นความเชื่อไว้วางใจครับ ความเชื่อแบบที่สี่ครับก็จะเติบโตขึ้นจากความเชื่อแบบที่สามก็คือความเชื่อและกระทำตาม เชื่อและกระทำตามความเชื่อที่นำไปสู่การประพฤติที่เราเน้นในวันนี้ ความเชื่อแบบนี้ครับเป็นความเชื่อที่ในที่สุดแล้วพิสูจน์ พิสูจน์ว่า เราได้รับความรอด ความเชื่อศรัทธานั้นเป็นความเชื่อที่แท้จริงเห็นไหมครับสอง สาม สี่ นะครับจะ พัฒนา develop เป็นลักษณะแบบนี้ครับ จากความเชื่อ ศรัทธากลายเป็นความเชื่อไว้วางใจ นะครับไว้วางใจว่าพระเจ้าจะดูแลชีวิตของเราความเชื่อที่ไว้วางใจว่าพระวจนะของพระเจ้านะครับเป็นพระวจนะที่เราสามารถที่จะ ให้ ความไว้วางใจในพระเจ้าได้นำไปถึงความไว้วางใจนำไปถึงความชื่นชมยินดีเราได้นะครับบางสิ่งบางอย่าง แต่พอมาถึงความเชื่อประเภทที่สี่ครับ เป็นความเชื่อที่เราต้องทำอะไรออกมาแล้วเป็นความเชื่อที่นำไปสู่การประพฤติเป็นนำเป็นความเชื่อที่นำไปสู่การกระทำแล้ว ฉะนั้นความเชื่อทั้งสี่แบบนี้พี่พี่น้องครับ สอง สาม สี่เป็นความเชื่อที่นำไปถึงความรอดและมันเป็นความเชื่อที่เติบโตขึ้นจนถึงความเชื่อแบบสุดท้ายก็คือเชื่อทำตามทุกอย่าง พี่น้องครับก่อนจะจบในเช้าวันนี้นะครับผมอยากจะ ให้พี่น้องได้มีโอกาสที่จะฟัง ฟังเนื้อเพลงเชื่อและฟังคำนะครับ ถ้าเราเดินตามพระเจ้า พระเยซูทรงนำเรา และประทานรัศมีให้อิ่มหนำ เมื่อเราทำตามพระทัย พระองค์สถิตในใจ ของทุกคนที่ยอมเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำไม่มีทุกข์เกิดขึ้นได้ ไม่มีมืดในจิตใจ เพราะอำนาจของพระคริสต์ขับไล่ไป ไม่ต้องกลัวหรือสงสัย ไม่มีโศกเศร้าร้องไห้ มาแผ่วพานเมื่อเราเชื่อและฟังคำ เชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ถ้าเรามีความลำบาก หรือถ้ามีความทุกข์ยาก พระเยซูทรงช่วยให้พ้นมารร้าย หากมีความทุกข์เหลือหลาย ไม่ต้องยากซ้ำช้ำใจ พระองค์ช่วยผู้ที่เชื่อและฟังคำเชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ความสัมพันธ์อันชื่นใจ จะนั่งใกล้พระบาทไทย เราจะเดินอยู่เคียงข้างพระผู้ไถ่ ให้ไปไหนเต็มใจไป ยินดีทำตามพระทัย ไม่ต้องกลัวแต่จงเชื่อและฟังคำเชื่อและฟังคำ ไม่มีทางอื่นเที่ยงธรรม พระเยซูโปรดให้ความสุขแก่ผู้เชื่อและฟังคำ ขอความสุขนั้นเป็นของผู้ที่ฟัง พระวจนะของพระเจ้า แฟนคลับของเสียงศิษยาภิบาลทุกเช้านะครับ พระเยซู พระเยซูคริสต์ของเราองค์พระผู้เป็นเจ้า พระผู้ช่วยให้รอดของเรา พระองค์จะทรงประทานความสุข ให้กับผู้ที่เชื่อและฟังคำ เช่นเรา อาเมน ขอพระเจ้าทรงอำนวยพระพรพี่น้องที่รักทุกท่านพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้สวัสดีครับ